เธอดูซี map นี้มันเป็นไง Blox Fruits
มันดูไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน Blox Fruits เลยเหรอเขาแปลงร่างแล้วดู มีความรอบตัว
เฮ้ย
ฟึบ เป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้าไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผม
Diw tv นะครับผม
เอ้ ยเธอเห็นไหมในวันนี้เนี่ยเธอดูซี map นี้มันเป็นไง Blox Fruits
มันดูไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือน Blox Fruits เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าถามว่า smooth ไหมเขารู้สึกว่ามัน smooth นะ แบบภาพอะภาพโดยรวมมันดูแบบว่า
อ๋อ ลื่นๆกว่าอันนั้นนะโยรู้แดงไหม
เออ ได้อยู่
ได้เฮ้ยทำไมเธอวิ่งเร็วจังวะ
ใช่ปะใช่ปะงงปะ
เออไหนเธอลองวิ่งดิ
ดีอะดูดิฮ่าฮ่าฮ่าตามให้ทันดิโง่
อ้าวโอเคเขาวิ่งตามไม่ทันอ่ะโอเคครับทุกคนในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits เถื่อนนะเรียกกันว่า Blox Fruits เถื่อนเลย
<chuckles>
นะครับผมทุกคนอันนี้ก็มาเล่นกับดีมนะผมเห็นของคลิปของฝรั่งคนหนึ่งนะครับแล้ว map มันน่าเล่นดีดูดิกระโดด slow ด้วยเธอดูดึงอ่ะ ดู ดิ
เออเออแต่โดดแล้วมันดึง
แต่ทำไมเธอวิ่งไวมาเธอลองวิ่งดิ
ดึง ไหวไหมไหวไหมฮัลโหล
เอ้ย The Flash ปะเนี่ย The Flash ปะเนี่ยโอเคครับทุกคนใน map นี้ทุกคนผมบอกไปเลยว่ามันมีเกียร์4ด้วยเธอรู้ไหมมันมีเกียร์4ด้วยนะเว้ย ใช่
เกียร์สี่ คืออะไร
มันคือผลของลูฟี่เธอดูนะปึ๊บเขาแปลงร่างแล้วดูมีความรอบตัว
เฮ้ย
ปึ๊บ เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงโอ้โหก็เท่อะเนี่ยมี
โดเยนโด เฮ้ยเธออยากได้อะอยากได้
skill ด้วย อยากได้เหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เรียบร้อยสิครับผมโดน skill เดียวก็แตกไปเลยอ่ะตุยเลย ไง skill ก็เท่อะ ไหนเธออยู่นี่เหรอ
อยากได้อะ
เธออยู่นี่นี่ skill ไปไหนเธอไปไหนเธอวิ่งไวยังวะ skill เฮ้ยเธอไปไหน อย่าดี
หนีดิบ้าอยู่ก็ตายดิฮะ
นี่ได้ เอาลงน้ำไปแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
เรียบร้อยปะเนี่ยลงน้ำตุยปะเนี่ย
ไม่ลงน้ำไม่ตุย
อุ้ยไม่ตุยตาม
ไม่ตุย
บอกเลยว่าดิวตาม
เฮ้ยตายตายผู้เล่นผู้เล่นตายตาย
ตามไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
เฮ้ยเธอพอลงน้ำแล้วเหมือนอยู่ใต้บาดาลน้ำเลย
ใต้บาดาลน้ำเลยเหรอเนี่ยเธอลองกดเลขหนึ่งเธอกดเลขหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
ใช่แล้วเธอกด F ใช่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่สกัดดาวรุ่งสกัดดาวรุ่งเอ้ย
เฮ้ ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้แก่อ้าว
เออ อ้าว
อ้าว
เธอไม่แปลงร่างอ่ะ
อ้าว แปลงร่างแล้วเธออะสกัดดาวรุ่งเขา
เอาใหม่เอาใหม่กดเลขหนึ่งกด F ใหม่ ไหนดูซิ
หนึ่ง F ไม่ได้อ่ะ
ลองกดใหม่
หนึ่ง F
อ้าว อ้าวบั๊กเหรอโอเคเดี๋ยวกดรีตัวตายเลยดีกว่า กด <laughs> รีตัวตายเลยตัวน่าจะบั๊กกันแล้วล่ะนะ เออแอะเละเป็นขี้เลยแล้วก็ลงมาเดี๋ยวเธอจะลงมาจากฟ้าเว้ย
อ้าว งงเลย
คอยดูนะ
แต่ว่านะเขาว่ามันดูสวยนะมันก็ถามมันเถื่อนใช่ไหม
ฟี อ่ะก็เหมือนอยู่นี่
เออ
skill ผลพิษนี่
ไอเดียว
skill ผลพิษ
เฮ้ยแต่ว่าชอบที่มันวิ่งเร็วอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมเขาไม่วิ่งเร็วอ่ะทำไมเธอวิ่งเร็วคนเดียวอ่ะ skill ดาบวอ
โหล เฮ้ยอุ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะไอเดียว
นี่เป็นไง เป็นไง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเหมือนท่านกกระยางเลย
แล้วปิงเหรอ
ไม่ ping นะเขาเล่นไม่ ping นะ
เขามันอยู่ท่าเนี้ย
อ้าวเหรอ เดี๋ยวเขาฆ่าให้ไหม
หายแล้ว
อะไร
ไม่เอาหายแล้วหายแล้วไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง เธอพาไปตะลุยด่านหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวนี่ดูฟินิกดูฟินิก เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยค้างครับ
เอาเอา skill บอฟินิกนี่เอาทำไมเขาแปลงเป็นฟินิกแต่เขาได้เป็นตัวเนี้ย เอาตัวเขา bug เฮ้ยเดี๋ยวดูเขาบินนี่
<laughs>
เฮ้ยแต่ทำไมมันมีตัวนี้มาด้วยวะมันแปลกๆกันเนี่ยเฮ้ยมันมีไอ้อ้วนมาด้วยเธอเห็นปะ
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่
ดูดิ ตัวมันติดอ่ะเอ้ย skill โอเคอันนี้ดาบยามะเธอเขามีดาบยามะพี่ ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
มีเปล่า มีเปล่า
เขาว่านะมันก็โอเคอะแต่ถ้าไม่ขึ้นชื่อว่าเถื่อนอะ เข้าใจไหมแบบ มันก็โอเคอะมันดูสนุกดีเหมือนเล่นแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เล่นชิวๆไงแต่คือมันคือเถื่อนไงเธอ
เออ อ๋อ
มันก๊อปมาไหนเธออยู่ไหนเขาอยากเห็นเธอแปลงเป็นไอเนี้ยนี่ไงเกสี่เธอกดเลขหนึ่งแล้วกด F หน่อย
กดเลขหนึ่งแล้วกด F
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วช้าแล้วช้าแล้ว ปึ๊บ
ปึ๊บ
ยังไง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ้าว
ที่เดิมนะมันไม่ไปไหนเลย
<laughs> เธอไม่แปลงร่างได้ไงแลกกับความเร็วหรือเปล่าแลกกับการที่เธอวิ่งเร็ว
หรอ
ใช่แต่เธอก็เลยไม่มี skill เท่ๆแบบเขาไง
อยากได้อ่ะ
skill โยรุนี้โยรุ โยรุนี่ทำไม skill มันแปลกๆวะอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดู
นี่
ผมพิเศษเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวสนุกนะ
เธอ ลองกดเลข 8อะเลข8เลข8เธอลองกดเลข8แล้วกดคลิกกดคลิกทีนึง เอ้ย กดบินเลยเฮ้ย
อะไร
โอเค
เอ้ย
ก็เท่เออ เธอก็เท่อะเท่จังเลย เฮ้ยเป็นสีลุงด้วยโอเคแล้วเลข
ออกไงอ่ะ
กดคลิกทีหนึ่งเถอะเฮ้ยแล้วก็มีผลแสงเธอ
เฮ้ยเฮ้ยกระโดดอย่างสูงเยดโด
ใช่ไหมเธอสูงยังวะเธอมีพลังเหนือมนุษย์นะเนี่ยเอ้ยผลแสงเป็นไง อ้าวเอาบักเอา เฮ้ย map เริ่มไม่เสถียรละ แบบเริ่มไม่เถียรละเธอ นี่บินไงเท่กด C skill V อ่ะ V มีไหม V ไม่มีเหรอ X ปั๊บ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  นี่
เอ้ยเอ้ยเหมือนในนี่เลยสร้างบ้านอยู่
<laughs> แซดนี่ผลสั้นนี่เป็นไงเธออุ้ยหูโคตรแรงอ่ะอุ้ยมีฮาคิเธอลองกดเจดู
เขา
ลองกดเจดู อุ้ยเย่มีคุมดำฮาคิเธอลองเล่นได้เลย
เฮ้ย อันนี้
ว่ามันมีอะไรบ้างเธอสามารถเล่นได้เลยข้างล่างคือแบบว่าของเยอะมากใช่ map เถื่อนเซิร์ฟนี้คือแบบว่าของเยอะจริง
หรอ สี่อะไรอ่ะห้าห้าเป็นดาบอะไรเนี่ย หกหกเอ้ย มีสองดาบ
สามนุ่น
สามเลยอ่ะอุ้ยคาบอยู่ที่ปากด้วยเห็นไหม
โซโลไงโซโลแล้วก็มีผล lumber ด้วยเธอเฮ้ยนี่ไงดูสิเฮ้ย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  นี่เขาทิ้งผลได้ด้วยเอา ขโมยของเขา
อ้าว
เธอ
โทษนะ
ขโมยของเขาขโมยของเขาเหรออุ้ย
เอ้ยเร็ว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 โอ้โหโอ้โหวิ่งโคตรไกลอะโด
บักบักบัก เฮ้ยไปลงจากก่อนดูแล้วอ่ะเฮ้ยบทมันคืออะไรอ่ะทำไมมันหาจังอ่ะเฮ้ย
มาเกาะนู้นกันไหม
ได้เดี๋ยวเขาไปเขาจะบินไปด้วยผม นี่ผมวิเศษ หุยเกาะมันเหมือน Bloxfruits เลยอ่ะทุกคนแต่มันเป็น Bloxfruits ที่มันไม่มีหมอกนะครับสามารถมองได้เลยนะว่าเกาะไหนเป็นเกาะไหนบ้างนะครับอุ้ยอันนั้นเกาะอะไรอ่ะ
แล้วก็สามารถที่จะอยู่ในน้ำได้ด้วย
ไหนเธออยู่ไหนอ่ะ
เกาะเดิมป่าวะ
ใช่เขามาหาเธอก่อนนี้อ่ะ อุ้ยแต่มาเกาะนี้แล้วแหลกมากเลยนะ
เอา ใช่ไหม
ใช่พอข้ามมาเกาะอื่นแล้วมันแหลกมากเลยแต่กลับต้องกลับไปเกาะเริ่มต้นเกาะเริ่มต้นคือมันจะไม่แหลกเลย เราต้องกลับไปเกาะเริ่มต้น
งั้นเดี๋ยวเขาตายก่อน
กดตายเลยเธอกลับมาเกาะเริ่มต้นเกาะเริ่มต้นเนี่ยจะลื่นสุดแล้วเอ้ยแต่แหลกแล้วอ่ะเฮ้ย ใช่เขาแหลก
เหรอ
เฮ้ย ไม่นะเอากลับมาแล้วกลับมาแล้วเฮ้ย map เถื่อนก็นิดนึงนะทุกคนก็มีแมกมานะคะ skill แมกมาดูสิอู้โคตรเท่อะดูสิ
เฮ้ย เอ้ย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 
เท่ไปเธออุ้ยนี่เขาหายตัวฟึบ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 
เท่เท่ ไอเดียวเขาตายอีกแล้วเนี่ยเธอจะมาทดลองอะไรกับเขา
เรียบร้อย Docking Master Zero เอาไม่ใช่คนละเรื่องนะครับเอาพอผมกินผลอะไรเข้าไปไม่รู้อ่ะดูสิเธอ
เออ ผลใจผลใจ
สนใจเหรอไปไหน
หนีที่อยู่ก็ตายดิวะ
นี่เขาทำไม
เราจะฆ่าเขาว่า
เขาไม่จะฆ่าเธอเลยนี่แปลงร่างแล้ว
แต่รอบเกาะคือสวยมากมันไม่ค่อยมีก้อนเมฆอะเนาะ
ไม่มีมีอยู่บนฟ้ามีอยู่
รู้รู้
<laughs> มีอยู่เข้าใจไหม
<laughs> เฮ้ยเธอ
เธอเรามา PVP กันดีกว่าในเมื่อของเราก็เท่าเทียมกันแล้วอะ
ทำไงอะ
เฮ้ยนี่ไง skill ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเรามา PVP กันดีกว่าใครจะโหดกว่ากันระหว่างเธอกับเขาอะเอาไหม
มาดิ
มันเดี๋ยวขอตายก่อนขอเอาโมเดลนี้ออกไปจากตัวกัน <laughs> ไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนมันอยากจะติดเขามันชอบเขามากเลยนะเนี่ย นี่เดี๋ยว
เธออยู่ไหน
เขานี่เขากดตายเดี๋ยวเขาไปหาเธอก่อนเธออยู่ไหน
อยู่ตรงที่เดิมเลย
โอเคเธอก็มาหาเธอละมาเริ่มเลย PVP เลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
เอาเดี๋ยวมันเล่นยังไงอะ
เริ่มเลย เอาเลย มาดิครับ
ไอดิวมึงเล่นเป็นอะกูเล่นไม่เป็นน่ะ
มาดิครับนี่ไง โดน skill ผมไปจังหวะนี้ยังไงอะ
นี่ไงมาดิ
ยังไงอะ
นี่ไงนี่ไงตายอะ
อุ้ยลอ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 ยนี่ครับ
โอ้โห
กด V นี่
ลอยอย่างแรง
<laughs> ไปไหนอะเธอไปไหน
ไอดิวกด skill อะไรบอกบ้างดิ
ไม่บอก
บอกหน่อย
ไม่บอก
20
ไม่เอา
แล้วแต่
ผมไม่ใช่คนหิวเงินผมไม่ใช่คนหิวเงินนะ ตายซะ
ไอ
ตายซะ
้
อ้าว
ไม่ตายเว้ยอมตะ
เฮ้ยจริงดิ
เอ้ยจริง
จริงเหรอ เฮ้ยทำไงอะ
จริงจริง ตายตายอมตะอมตะใช้แฮกใช้แฮก
อมตะ เรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยเปล่า
ใช้แฮกไม่ตายครับอมตะ
เฮ้ย
ใช้แฮกครับใช้แฮก
เฮ้ย เอาดีเธออมตะได้ไงอะ
<chuckles>
เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
งงดิ
นี่ไง
งงอ้าว
อ้าว เอา
อ้าว
เขาตายเธอเขาตายด้วยอ่ะ
อ้าว
เกินไปปะวะ เฮ้ยดาวยามะดูสิแทงทะลวง
หนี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 
เฮ้ยไม่ตัวดีวิ่งเร็วจังอะทุกคนครับเธอทำไมเธอวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกใช้แฮกครับใช้แฮก
เอาดีใช้แฮกด้วย
<chuckles>
เดี๋ยวเขาดูกด Q เดี๋ยวมันกด Q แดดได้ด้วยนะ นี่
คิวแดดไงมาถึงวิ่งเร็วอ่ะ
ไม่ใช่ของเธอมันดูวิ่งเร็วแบบไม่ได้แดดอะ
แต่เธอลองวิ่งเธอปกติดิ
นี่เธอลองวิ่งปกติหน่อย
เหมือนกันน่ะ
อ๋อเหรอ
เขาแค่วิ่งเขาใช้กดคิวไง
อ๋อตอนแรกนึกว่าเกมบั๊ก อ้าวนี่ skill ยา
ใช่ หนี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 
ชาร์กแมนจะดีเขา เธอก็ขอลอง skill นี้หน่อยเขาอยากลอง skill นี้
โอเคได้ได้ได้อยู่ไหน
ชาร์กแมนท่านผู้ชมดู skill ชาร์กแมนนะครับ บึ้ง เฮ้ย
ไม่อ้าว
โอ้ยอ้าวดีหาย
อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอาอยู่นี่อยู่นี่นี่ skill ชาร์กแมนชาร์กแมนคาราเต้โอ้ เอาไม่โดนเหรอ ทำไม skill ไม่โดนเลยหรือว่าเราต้องโดดก่อนแล้วก็ skill ใส่อย่างนี้ เฮ้ยไม่โดนเลยอะ เอาหมุนเขาหมุนเดี๋ยวเขาหมุน
งง
เอา
งง
อะไรวะเนี่ยโอเคแปลงร่างเป็นเกียร์4ก่อนนะครับเท่ๆมีเป้าแค่นี้แหละตัวเนี้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยดู
เฮ้ยไม่เธอมีหรือเปล่า skill เนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย
อันไหนเฮ้ย
นี่ไงแบบนี้ไงมีเปล่า
มีได้ไง
เล่นเป็นขี้ซะ
อ้าวเขาตายเหรอ
<laughs> เล่นเป็นขี้เลยนะครับทุกคนโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนมาเป็น map เถื่อนเนาะที่ใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้ล่างทุกคนผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้สนับสนุน map เถื่อนถูกไหมเธอแต่เพียงแค่แบบใครที่อยากจะเล่นแบบว่าแก้เครียดหรืออะไรก็สามารถมาลองเล่นได้ถูกไหมแล้วเธออะเล่นได้ไหมเธออะ
ใช่ ใช่ เอ้ยเอ้ยมันใครบอกว่าเล่นเกมแล้วใครเครียดวะ
ตัวแตกดูดิเฮ้ยตัวเธอแตกเลย
เฮ้ยเธอตัวโคตรอ้วนอะตัวเหมือนควายเลยไปแล้วฮะเปล่าพูดเล่นปะ
ฮะ เอ้ยมาแล้วจ้าเป็นไงหูโคตรเท่อะทุกคนใครที่อยากลองเกียร์4ก็สามารถมาลองดูได้นะครับมันโดดดึงด้วยดูดิโดดดึงด้วยอ๋อแล้วก็มีหมวกฟางด้วยหมวกฟางแล้วก็โมเดลอันน่ารักของลูฟี่นะโอเคทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะใครที่กดแล้วนะขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปเจอคลิปหน้าใช่ไหมเธอ
ใช่ใช่ใช
ไปแล้วครับเจอคลิปห่น้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม